จร เครื่องหมายจรนี่หมายถึงเครื่องหมายที่มันเพิ่งเกิดขึ้นมาเพื่อจะบ่งบอกให้เราระวัง จะเห็นว่าภาพมือซ้าย เป็นรูปกรอบเม็ดข้าวสารเล็กๆ คุณต้องขยาย แล้วจะเห็นมันใหญ่ นะ นี่มือซ้าย ส่วนมือขวาก็อยู่ตรงนี้แหละครับ มือขวานี่เป็นรูปเกาะใหญ่หน่อย แล้วก็นี่สองเกาะ อันนี้เห็นชัดไหมครับ ขยายให้ดู รูปเกาะ แต่สู้ภาพแรกไม่ได้ อันนี้ก็เป็น ภาพมือซ้ายนะครับ เป็นรูปเกาะ เขาทาแป้งก็เลยเป็นรูปเกาะชัดขึ้น ส่วนภาพมือขวา มือขวานี่ก็เป็นรูปเกาะใหญ่ รูปเกาะนี่เรียกว่าขึ้นมาทั้งสองมือ เป็นการบ่งบอกว่าช่วงนี้ เขาจะทำอะไรก็จะมีปัญหามีอุปสรรค ซ้ายก็อุปสรรคขวาก็มีอุปสรรค คือคนนี้เขาคิดจะไปลงทุนเหมือนกับปลดเกษียณแล้ว ก็คิดจะไปลงทุน ค้าขายอะไรอย่างเนี้ย ทำไม่ได้แล้วครับ เครื่องหมายตัวนี้ถ้าคนที่ ลูกศิษย์ที่เรียนไปเรื่องการทำนายปีจรเดือนจรอายุจรของเขาถ้าตกช่วงนี้ของเขาก็ตกอายุ 63 นะตอนนี้ของเขาเข้าอยู่ช่วงของ 60 กำลังจะเดินเข้าไปเลย นะ 60 มันก็อยู่นี่ 61 62 63 ก็อยู่นี่เรียกว่าอายุ 63 เรียบร้อยเจ๊งหมด ตัวนี้จะเป็นเหตุ นี่มันก็เตือนแล้ว ช่วง 61 นี่มันก็มีเครื่องหมายขวางตัดเข้ามาที่เส้นนี้พอดี พอจะเห็นชัดนะครับส่วนกากบาทนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่กากบาทมันจะคุ้มครองนะครับ กากบาทตัวนี้มันเป็นเรื่องของ sixth sense ครับ sixth sense ลางสังหรณ์อะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวข้องกันถ้าถามว่าอ้าวก่อนที่จะเจ๊งเขาไม่มี ลางสังหรณ์อะไรหรือครับมันก็มีอยู่แต่ลางสังหรณ์ตัวนี้มันต้องบวกกับ เส้นพฤหัสครับหมายถึงการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม จึงจะไปได้ จึงจะไปได้จึงมีผล เรียกว่าซิกเซนทำงานเต็มที่ ผลตามมาของมือนี้ก็บ่งถึงเส้นสุขภาพเขาจะเสียเป็นจุดๆหมด นะฮะ วันนี้เราก็ได้ประโยชน์จากเครื่องหมายจรคือรูปเกาะ เครื่องหมายจรนี่คือเครื่องหมายที่มันเพิ่งเกิดใหม่ๆอย่างตัวนี้เพิ่งเกิดใหม่ๆนี่ก็เพิ่งเกิดใหม่ๆส่วนพวกนี้มันไม่เป็นเครื่องหมายจรมันเป็นเครื่องหมายตายตัวแล้ว บ่งถึงว่า อายุ ที่ผ่านมา20เขาก็มีเครื่องหมายตัวนี้ขึ้นมาเตือนถึงเรื่องอุปสรรคที่เขาจะเกิดขึ้น มันก็เตือนตัวนี้ขึ้นมานี่คือไม่ นี่เป็นเครื่องหมายที่ตายตัว แต่10 ปี 20 ปีขึ้นมาเตือนว่าอีก10 ปี 20 ปีอายุมันเข้าจรตัวนี้มันจะมีอุปสรรคในเรื่องทำกินเพราะมันตัดเส้นวาสนาขึ้นไปแล้วครับ แล้วมันก็ไปเครื่องหมายจรมันก็บ่งบอกก่อนที่มาก่อนที่มันจะถึงจะเกิดเหตุปี2 ปีแล้วครับ ในมือเดียว ในคนเดียวกันนี่มือซ้าย เราจะเห็นว่ามันมีเส้นอุบัติเหตุวิ่งไปชนเส้นสมองแล้วเส้นสมองจุดที่โดนชนนี่เป็นรูปเกาะขึ้นมายาวเลย คนนี้เรียกว่าจะมีเหตุเมื่อการค้าเจ๊ง ก็กินเหล้าเมายากุ้มใจจนทำให้ลื่นล้มหัวฟาดเป็นอัมพาตได้ตัวนี้ถือว่าเป็นอัมพาตนะเรียกว่ามือนี้จะมีเรื่องสองเรื่องที่กล่าวถึงเขาจะเจอแบบไม่คาดฝัน ด้วยความประมาทของเขาเอง เส้นนี้เป็น ตัวอย่างที่ดีเลยนะครับเป็นเส้นอุบัติเหตุแล้ววิ่งเข้ามาชนเส้นสมองแล้วเส้นสมองจุดที่ชนนี่เป็นรูปเกาะยาวไปเลยนี่แหละครับอัมพฤกษ์อัมพาต ก็ต้องรีบไปป้องกันไม่ให้มันจะเกิดขึ้นการป้องกันของเขาอย่างตอนนี้ของเขาอยู่ในวัยที่60 จะย่างจะ60แล้ว60อย่างที่บอกมันก็อยู่ช่องนี้ตามปีเดือนที่สอนคนนักพยากรณ์ไปที่โรงแรมปิกนิกนั่นนะฮะตัวนี้60 61ก็เจอเลยเสาเสียหมดทั้ง เสียจุดนี้แล้วก็เสียจุดบนเรียกว่าชีวิตเขาจะเจอปัญหาเริ่มตั้งแต่60พอ63ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีน เพราะเครื่องหมายนี่มันขึ้นทั้งมือซ้ายมือขวา แต่ที่เป็นเหตุก็อย่างที่บอกเส้นตัวเนี้ยทำลายแล้วครับชัดๆเลยนะครับเนี่ย คุณเก็บไปได้ ก็ภาพที่สองของวันนี้ก็คือเรื่องของการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเหมือนกับคนแรกแต่เครื่องหมายแตกต่างกันส่วนคนที่สองนี่ก็เป็นรูปเกาะทั้งมือซ้ายมือขวาเป็นรูป เกาะจรอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วเป็นรูปเกาะจรอย่างนี้ฮะรูปเกาะจรเล็กๆบางๆจรนี่หมายถึงเครื่องหมายบางๆถ้าเครื่องหมายใหญ่หรือเส้นหนักๆแบบนี้ไม่ใช่เรียกจร มันเรียกพื้นเดิมชะตาเดิม ของเก่าอะไรอย่างนี้แหละครับ ก็วันนี้มีสองเรื่องตามที่กล่าวไปแล้ว ขอ ท่านที่สนใจก็คอมเมนต์มาได้แนะมาได้วิจารณ์มาได้นะครับภาพมือที่ลงนี่ก็เป็นของจริงที่ให้ศึกษากันธรรมดาที่พูดนี่มันจะเป็นเรื่องสำหรับคนที่เป็นนักพยากรณ์โดยตรง ส่วนคนที่เริ่มก็ต้องไปเริ่มอ่านอย่างที่เคยพูดไป ในวันก่อนว่าต้องรู้เรื่องเนินเข้าใจความหมายของทุกเนินแรกเริ่มเลยการเรียนลายมือต้องไปเริ่มจุดนั้นก่อนนะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับสวัสดีครับทุกท่านครับขอให้โชคดีครับวันนี้ก็มี สองคนให้ท่านศึกษาครับ ได้ใหม่แล้วก็ จะมาบอกมาสอนกันต่อไปครับสวัสดีทุกท่านครับโชคดีครับ